อย่างเป็นทางการ อีกรอบนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงครูฟ้าไหมเอ่ย คิดถึงไหม คิดถึงไหมจ๊ะ ยาดาคิดถึงครูฟ้าไหม ไม่คิดถึง อืม คิดถึงใช่ไหมโอเคโอเค อ่ะโอเคนะคะวันนี้เราเริ่มเรียนกันเลยเนาะ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ไม่อ่าอันนี้นะคะให้นักเรียนดูหน้าจอนะคะไม่ต้องดูในหนังสือก่อนนะคะ ดูในหน้าจอไม่ต้องดูในหนังสือก่อนนะคะ อ่าไม่ต้องดูในหนังสือก่อนนะแค่ให้หยิบหนังสือเนี่ยเตรียมมาตั้งข้างๆแค่นั้นเองนะคะ อ่าทีนี้ เราดูที่หน้าจอเนาะ การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเขาบอกว่าชีวิตจริงเนี่ยเรามีปัญหาที่ต้องแก้หลายหลายอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้นะคะขั้นตอนนั่นเองในการแก้ปัญหา ทีนี้เนี่ย เมื่อเรียนรู้ในการแก้ปัญหาแล้วเนี่ย เราก็จะช่วยให้แก้ปัญหานั้นเนี่ยได้รวดเร็วนะคะแล้วก็ถูกต้อง ถ้าเรารู้รู้ขั้นตอนการแก้ปัญหาแล้วนะคะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยแก้ปัญหาได้รวดเร็วนะคะจากเมื่อก่อนที่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าขั้นตอนการแก้ปัญหาเป็นยังไงนะคะทีนี้เราก็ เป็นไงพอได้รู้แล้วเราก็แก้ได้เร็วขึ้นเลยถูกไหมคะเพราะเราได้รู้แล้ว อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนการแก้ปัญหา หนึ่งพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหาว่าปัญหาเนี่ยคืออะไร ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้าง สองวางแผนการแก้ปัญหา วิธีการวางแผนเนี่ยเออเราควรทำยังไงนะ แล้วผลลัพธ์ที่ต้องการเนี่ยคืออะไร สาม ลงมือแก้ปัญหา แก้ปัญหานะคะตามแนวทางที่เรากำหนดไว้นะคะเพื่อให้ผลลัพธ์เนี่ยถูกต้องแม่นยำนะคะตามที่เราต้องการเลย สี่ตรวจสอบผลของการแก้ปัญหานะคะ พอตรวจสอบผลแล้วเนี่ยก็เป็นไงคะ เราก็ต้องมาดูอีกว่าเอ๊ะ มันถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องย้อนกลับ ไปแก้ปัญหาใหม่นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูซิ เห็นไหม เขาบอกว่า ข่าวพยากรณ์พยากรณ์อากาศแจ้งว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีพายุฝนจะตกหนักทั้งสัปดาห์ จะเลือกใช้อุปกรณ์กันฝนเนี่ยอย่างไรดี เรามาดูซิถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนจะเลือกอะไร แอะแอะใครเขียนของครู ใครเขียนของครูอ่ะ อย่าแกล้งครูนะ นี่เห็นไหม ถ้านักเรียนเขียนนะคะ มันจะขึ้นชื่อเลยนะ อ่ะ มันจะขึ้นชื่อเลย ใครเขียนของครู ให้ครูบอกไหมว่าใครเขียน อ่ะ มีชื่อนะคะ ให้ครูบอกชื่อไหมเอ่ย ขึ้นชื่อมาแล้ว ใครยังเขียนของครูเอ่ย ไม่เขียนนะคะ ไม่ไม่เขียนเล่นนะ ไม่เขียนเล่นนะคะ เมื่อกี้มีชื่อนะ ครูจดชื่อไว้แล้วนะคะ ครูจะ ครูจะแอบหักคะแนนมา แต่ครูไม่บอกหรอกว่าใคร อักษรย่อ ปอปลา เมื่อกี้เลย เออ ใครเขียนของครู ไม่เอานะคะ เห็นไหม มันต้องเริ่มใหม่นะคะ มันจะเสียเวลาด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าเขียนนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ครูจะสุ่มถามแล้วกัน ถ้างั้นสุ่มถามใครดีนะ เมื่อกี้ใครเขียนของครู ครูจะสุ่มถามคนนั้นเดี๋ยว อ่ะ ปริม ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อ่า ปริมขาไหนปริมช่วยบอกครูฟ้าหน่อยสิคะว่า ถ้าเป็นปริมเนี่ย ปริมจะเลือกอุปกรณ์กันฝนแบบไหนที่ปริมคิดว่า โดนฝนแล้วโดนน้อยที่สุดอะโดนฝนน้อยที่สุด ถ้าเป็นปริมปริมจะเลือกอุปกรณ์ไหน ถ้าปริมไปร้านค้า ปริมจะบอกพ่อค้าคนนี้ว่าเอาอะไร จะซื้ออะไร ปิมจะซื้ออะไร มีร่ม มีหมวก มีหมวก ยู เอฟ โอ มีเสื้อกันฝน เป็นปิมปิมจะเลือกอะไร
ล่มค่ะ
อะไรนะคะ
ล่ม
เลือกร่มเหรอ อ่าปิมเลือกร่มนะ อ่าปิมเลือกร่ม ดูซิ มันสามารถกันฝนได้เท่าไหร่ เอาดูนะ ร่มราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะคะ ร่มราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ความสามารถในการกันฝนเนี่ย ถ้าตกเบาเนี่ยได้ เห็นไหมคะ ตกปานกลางก็ได้ ตกหนักได้ แต่ เห็นช่องข้างหลังไหม ถ้าตกหนักและลมแรงไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นร่มเนี่ยเป็นไงคะ กันฝนได้แต่ก็ได้ แต่ถ้าตกหนักแล้วก็ลมแรงเนี่ยมันก็กันไม่ได้นะคะ อ่าโอเค ทีนี้ถามคนอื่นบ้าง ฮาน่า เป็นฮาน่าฮาน่าจะเลือกอะไร
ค่ะ เสื้อกันฝนค่ะ
เอาอุ้ยไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่ เสื้อกันฝน อ้าวเห็นไหมคะ เสื้อกันฝนเป็นไง ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เห็นไหมคะ เสื้อกันฝนราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แสดงว่าเป็นไง แพงสุดไหม
แพงสุดค่ะ
เออ แพงสุดเลย อันอื่นเนี่ยแค่ ไม่ถึง ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ เห็นไหมคะ อันอื่น อันอื่นไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อ่ะ ทีนี้ ถ้า เสื้อกันฝนตกเบาได้ ตกหนักปานกลางก็ได้ ตกหนักก็ได้ ตกหนักและลมแรงมาก เป็นไงคะ เสื้อกันฝนได้ทุกสถานการณ์เลย แล้วก็ราคาแพง แต่ มันมี เป็นไงคะ มันมีประสิทธิภาพแล้วก็มันมีประโยชน์มากนะคะ เราก็ต้องเลือกซื้อเสื้อกันฝนนะคะ เพราะมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยกันฝนได้มากที่สุดนั่นเอง เก่งมากๆเลยนะคะ ฮาน่าเก่งมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ จะต้องเลือกซื้อของเนี่ย เราจะต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เราเลือกไปเนี่ย นะคะ เอาเหมือนฝนวันตอนเนี้ยฝนจะตกหนัก มันมีให้เลือกเนี่ยนักเรียนก็ต้องมาพิจารณาแต่ละอัน ร่มเนี่ย คิดว่าเออมันจะสาดไหมถ้าฝนตกหนักมากๆลมแรงมากๆ หมวกร่มเห็นไหม หมวกร่มมันกันได้แค่อะไรอะ เออ มันกันได้แค่หัวใช่ไหมคะ ถ้าโดนฝนเป็นไงก็เปียกเนาะตัวเราก็จะเปียก นะคะ ทีนี้หมวก ยู เอฟ โอ หมวก ยู เอฟ โอ เนี่ยเห็นไหมมันกันทั้งหัวแล้วก็ประมาณไหล่แต่ขาเป็นไงถ้าฝนสาดเปียกไหม เปียกใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็จะเหลือเสื้อกันฝน เสื้อกันฝนเนี่ยมันคุมได้ทั้งตัวเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบ เสื้อกันฝนนะคะที่กันได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ เห็นไหมเสื้อกันฝน อ่ะทีนี้ดูพิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา ลงมือแก้ปัญหาอะไรเนี่ย ก็คือเราก็นำไป ใช้ที่โรงเรียนได้นะคะ นี่เห็นไหมเด็กสองคนนี้ คนหนึ่งใช้หมวกร่มเป็นไงคะ เปียกหมดเลย แต่อีกคนนึงใส่เสื้อกันฝนไม่เปียกเลยแถมมีรองเท้าบูทด้วย รองเท้าบูทเนี่ยก็กันไม่ให้ รองเท้าข้างในเท้าข้างในเราเนี่ยเปียกนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูซิ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาเห็นไหมคะ เมื่อกี้เป็นไงสามารถกันฝนตกหนักและลมแรงได้ กลับบ้านมาไม่เปียกเลยเห็นไหมคะ อ่ะการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นก็คือหนึ่งการแก้ปัญหาที่มีลำดับขั้นตอนนะคะ เมื่อ เราแสดงลำดับขั้นตอนแล้วนะคะช่วยให้เกิดความเข้าใจนะคะแล้วก็ตรวจสอบได้ง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งการแก้ปัญหานะคะ อย่างเป็นขั้นตอนเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้หลายวิธีเลยวิธีแรกนะคะหนึ่งเขียนบอกเล่านะคะ หนึ่งคือการเขียนบอกเล่าสองคือการวาดภาพ สามคือการใช้สัญลักษณ์นะคะ อายกตัวอย่างการบอกเล่านะ เวลาเราจะทำไข่ตุ๋น อันดับแรกเราจะต้องตอกไข่ ใส่ชามที่สามารถนำเข้าไปอบในไมโครเวฟได้เห็นไหม ขั้นตอนที่สองตีไข่ให้ฟูเลยตีไข่ตีไข่ตีไข่ใครทำใครเคยทำไข่ตุ๋นบ้างอะ ทำเอ่อช่วยแม่ทำบ่อยใช่ไหมแพรไหม อ่ะทีนี้วิธีที่สาม ขั้นตอนที่สามนะคะก็คือใส่ซอสปรุงรสใครจะชอบเค็มก็ใส่ซีอิ๊วเยอะๆใส่น้ำปลาเยอะๆหน่อยไม่ชอบเค็มก็ใส่น้อยๆพอดีพอดีใช่ไหมคะค่อยๆใส่ ขั้นตอนที่สี่ใส่หมูสับหรือไก่สับก็ได้หรือกุ้งสับก็ได้ที่สุกแล้วเนี่ยและโรยผักเข้าไปนะคะขั้นตอนที่ห้านำเข้าเตาอบไมโครเวฟโอ้ยหิวแล้วแค่พูดก็หิวแล้วน้ำลายไหลเลย ขั้นตอนที่หกตั้งเวลาอบไปสามนาที ขั้นตอนที่เจ็ดนำไข่ตุ๋นที่พร้อมรับประทานเนี่ยออกจากไมโครเวฟแล้วก็ เป็นไงคะโอ้ยกินได้เลยกับข้าวสวยร้อนๆ อืม อร่อยใช่ไหมอร่อยเลยลองหัดทำเลยวันนี้ เนี่ยจะเที่ยงแล้วไปทำเลยไข่ตุ๋นนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งเมื่อกี้คือการบอกเล่าแล้วนะทีนี้เราจะมาดูการแก้ปัญหาอย่างเป็นอย่าง การแก้ปัญหาโดยการวาดภาพนั่นเองนะคะเรามาดูซิขั้นตอนที่หนึ่งเป็นไงโอ้ พอขั้นตอนวาดภาพเนี่ยเราก็จะเห็นภาพเลยใช่ไหมคะเห็นไหม ตอกไข่ใส่ชามเขาก็จะวาดภาพให้ดูเลยขั้นที่สองเราก็อาจจะวาดภาพตีไข่ มันได้ดูง่ายขึ้นนะคะสามใส่ซอสปรุงรสเหมือนกันเลยนะคะใส่หมูสับเอานำเข้าไมโครเวฟตั้งเวลาอบสามนาทีอันนี้คือแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะโดยการวาดภาพเป็นไง ไข่ตุ๋นน่ากินไหม เออน่ากินเลยเนาะ นะคะ ส่วน ขั้นขั้นตอนนะคะโดย การใช้สัญลักษณ์เอาเป็นสัญลักษณ์ยังไงตัวอย่างนะคะการทำไข่ตุ๋นเหมือนเดิม เริ่มต้น เริ่มต้นเนี่ยสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปวงรีแบบนี้นะคะ จำไว้เลยถ้าเราจะแสดง ขั้นตอนการแก้ปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะเราก็จะแสดงขั้นตอนอันดับแรกเริ่มต้นต้องใส่ก่อนเพื่อนเลยนะคะ ทีนี้สองลูกศรลงมาก็จะเป็นการตอกไข่ใส่ชามที่สามารถนำเข้าเตาอบไมโครเวฟได้นะคะก็จะเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ผืนผ้านั่นเองนะคะ เวลาเราจะอธิบายอ่ะเราจะต้องใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์นะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็เป็นขั้นตอนแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้ก็ใส่ซอสปรุงรสใส่หมูสับที่สุกแล้วนะคะ นำเข้าเตาอบไมโครเวฟ ตั้งเวลาอบสามนาที อ่านี่น้องดูทีนี้ ตรวจสอบว่าสุกหรือไม่สุก อ่ะตรวจสอบว่าสุกหรือไม่สุกนะคะ ถ้าไม่สุกลูกศรขึ้นไปอีกเห็นไหมคะเห็นลูกศรไหมถ้าไม่สุกนะคะลูกศรชี้ขึ้นไปที่ตั้งเวลาอบ อ่าเห็นไหมคะ ลูกศรชี้ขึ้นไปที่ตั้งเวลาอบ ถ้าไม่สุกเราก็ต้องไปอบอีกสามนาทีสมมติว่าเราเนี่ย ตั้งเวลาไว้สามนาทีแต่พอเราเปิด ฝาไมโครเวฟออกมาเฮ้ยมันยังเป็นน้ำอยู่เลยอ่ะมันยังไม่สุกเลยเราก็ต้องปิดฝาไมโครเวฟแล้วก็ตั้งเวลาอบใหม่อีกสามนาทีนะคะ อันนี้คือ เราก็ต้องดูด้วยว่าสุกหรือไม่สุกนะคะเมื่อสุกแล้วก็จบการทำงานหรือสิ้นสุดนะคะ พร้อมรับประทานได้เลย นะคะ อ่ะทีนี้ ทำตามสัญญานะคะ พอจะเข้าใจไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอลซ่ากันสิ ดูเอลซ่าดีกว่าเดี๋ยวครูนะคะจะ ให้นักเรียนเล่นเกม เอาเอลซ่าหรืออะไรดี นี่นักเรียนสามารถเอาไปเล่นได้ที่บ้านเลยนะ เนี่ย เอาไปเล่นได้เลยอ่ะ ดูซิอันนี้แล้วกัน เนี่ยมีเยอะแยะเลยอ่ะ Minecraft ก็มีเห็นไหม เดี๋ยวแข่งกันดีกว่าใครตอบของครูฟ้าได้เยอะสุด อืม อ่ะเรามาดูกันสิ เอลซ่าเอาใจสาวๆหน่อย ผู้ชายก็เล่นได้นะ อ้าวเห็นไหมคะเอลซ่าเขามีขีดอยู่แสดงว่าเอลซ่าจะต้องเดินไปทางไหนใครตอบได้บ้าง เอาเกี่ยวก้อย เกี่ยวก้อยว่าเอลซ่าจะต้องเดินไปทางไหน
เดินไปข้างหน้าค่ะ
หมาจิ้งจอกก็กิน
อ่ะเดินไปข้างหน้าก็เอาบัตรคำไปข้างหน้า ใส่ไป อ่าไหนเราลองกดเริ่มนะเดี๋ยวครูลองกดเริ่มว่าเอลซ่าจะเดินไปข้างหน้าหรือเปล่า ว้าว ถูกต้องเกี่ยวก้อยเอาล่ะทีนี้ใครอยากจะตอบอีก อ่าเอา ดีนี่ ดีนี่เอาดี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 คิดว่า ฟ้าจะต้องหยิบบัตรคำอันไหนอ่ะ
ทางซ้ายค่ะ
ไปไปตรงไหนก่อนอันดับแรก
ตรง
อ่าเดินไปข้างหน้า อ่าลองเดินไปข้างหน้าก่อน
ไป ไป
แล้วก็ไปทางไหนต่อ
ไปเหมือนเดิมแล้วก็ ซ้ายค่ะ เรื่องสารลงไปมาปีออกมา
ซ้ายเหรอเอาลองดูนะ
ขวาขวา
อ่ะตกลงอันซ้ายหรือขวา
ขวา
เอาขวานะ อ่าไหนลองดูนะลองดูนะว่าดีที่ตอบถูกหรือเปล่า อ่าไปทางไหนต่อทีนี้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนคนอื่นตอบบ้างปีเงิน ปีเงินลองตอบครูฟ้าซิทีนี้ไปทางไหนอะ
อ่า
ฮะนี่เอลซ่าจะเดินไปทาง
ไปข้างหน้าค่ะ
อ่าไปข้างหน้าฟืบถูกไหมนะ ลุ้นลุ้นถูกไหมถูกไหมเอ้ยถูกต้องเก่งมาก เก่งมากเอาไปต่อไปต่อจะไม่หยุดแค่นี้
ใช่
อ่าทีนี้ให้คนอื่นบ้างไหนใครจะเล่นกับครูฟ้าบ้างไหนใครช่วยครูฟ้าหน่อยสิ เอากันนี่อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ้าวไปทางไหนเอ่ยช่วยช่วยครูฟ้าหน่อยสิไปทางไหน
ไป ทาง ขวา
ฮะ
ขวา
เดินเดินไปทางไหนนะ
ขวาครับ
เอาเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าไปข้างหน้าแล้วอ่าแล้วก็ไปทาง ขวาเหรอ
ซ้ายครับครู
ฮะขวาหรือซ้ายเอามั่นใจเลยมั่นใจเลยตอบผิดไม่เป็นไร
ซ้าย ซ้าย ซ้ายครับครู
ซ้ายนะซ้ายนะโอ้เอาไปไปไป เอ้ย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ซ้ายอ่ะต้องไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ
ไป ข้างหน้า
ฮะ
คิดไม่ออกไปไม่ออกไปก่อนนะไม่รู้
ข้างหน้าเหรอ ดูสิไปข้างหน้าไหม เฮ้ยถูกต้อง เอาทีนี้ใครจะช่วยอีกใครจะช่วยครูอีก ไหนมีใครจะช่วยครูอีก แพ้ไหม มา ไปทางไหนต่อเออไปทางไหนต่อทีนี้
ข้างหน้า
ไปข้างหน้าเหรอนี่ไปข้างหน้าเหรอโอเคไหนลองดูนะลองดูนะไปข้างหน้าไหม เอ้ยเลยเลยเลยไปไหนแล้วเอ้ยเลยไปเลย ไปสุราษฎร์แล้วเนี่ยไม่ใช่ ต้องไปทางไหนอ่ะไหนมีใครตอบได้บ้างอ่ะ ไปทางไหนคะ โนเบลได้ไหมโนเบล
ขวา
ได้ไหมบุญโนเบลไปทางไหนอีกเนี่ยไปทางไหน
อ๋อ
เมื่อกี้ไปข้างหน้าผิดต้องไปทางไหน นี่ ไปทางไหน หันอะไรหันอะไร
ขวา หันซ้ายค่ะ
ทางซ้ายอ่ะดูซิโนเบลตอบถูกหรือเปล่า ลองดูนะลุ้นลุ้นกันลุ้นกัน เฮ้ยเฮ้ยไปทางไหนทางไหนแอล
ไปทางขวา
ไปทางไหนคะใครตอบได้บ้าง
ขวา
อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดไมค์ทุกคนเลยนะให้ทุกคนช่วยกันตอบนะโอเคไหม โอเคไหม เอาไปทางไหนคะ
ค่ะ ไปทางขวาค่ะ
ขวา
เมื่อกี้กัน
ขวา ค่ะ
เอาขวานะขวานะ เอาลองดูขวา
ค่ะขวาค่ะ เราดี
ลองดูนะถูกไหม
ซ้ายออกก่อน
ง่ายๆที่เอลซ่าไปหาหมอนวด
เขาพาเอลซ่าไปหาหมอนวดอ้าย
หันซ้ายค่ะหันซ้าย
หันซ้ายค่ะ ซ้าย
ซ้ายเหรอ เอาซ้ายเหรอเอาซ้าย
ซ้าย
นี่ครูทำตามนักเรียนบอกเลยนะเนี่ย
มันก็มันผิด
มันผิดค่ะคร
โอ้ มัน
ู
ไปทางไหนไปทาง
ผิด
มันผ
ไหนิ
ด
เอาเอาไหมล่ะเอาเอาเอาทางไหน
เอาค่ะ หันหันซ้ายออกก่อน
พวงซ้ายออกก่อน ไป
ฮะ
ไปข้างหน้า
ข้างหน้า ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
ข้างหน้าเอาไปข้างหน้าเราเอาไปข้างหน้า
รู้มันจะเลย
เอาทีนี้ไปไหนต่อไปข้างหน้าแล้วไปไหนต่อ
แล้วก็ไปทางขวา
ไป หันขวา ขวาขวา
ขวาเหรอ เอาลองดูลองดู
ซ้าย
นี่เลยเวลาไปแล้วนะ เฮ้ยถูกต้องเอาทีนี้ไปทางไหน
เดินหน้า
เอาไปข้างหน้า
ต่อ
ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
ค่ะไปข้างหน้า
ข้างหน้า
ขา
เอาไปข้างหน้าไปข้างหน้า เอาไปข้างหน้าดูสิเราจะได้ไปกินข้าวไหมเนี่ยวันนี้ พาเอลซ่าไปกินข้าวหน่อยเถอะ
เย้
ไปข้างหน้าผิดค่ะเอ้ย
เอาไปทางไหนต่อเอาเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
หันหันขวาก่อนค่ะ
ไปไหนนะ
หันซ้าย
ขวา
ได้ไหมซ้ายก่อน
หันซ้าย
หันไปทางไหนเอลซ่าอยู่ทางนี้ต้องหันไปทางไหน
ขวาขวา
หันซ้าย
กระโดดแผนที่ได้ ขวาขวา
ขวานะขวานะอ่าลองดูลองดู ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยลุ้นกันลุ้นกัน
ไปข้างหน้าค่ะไปข้างหน้าไป
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า
เอาไปข้างหน้าไปข้างหน้าเอาลองดูซิ
โอ้ย
โอ้ยลุ้นลุ้นเป็นเยี่ยวแตกเลย
ครูให้เอลซ่าวิ่งเหมือนเต่าทำไมครูไม่ให้เอลซ่าวิ่งเหมือนกระต่ายล่ะ
เย้
เอ๊
ไม่ต้องสนุกอ่ะ
เก่งมากมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะ
ครูหนูไปแล้วบ้างได้ไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครูเกมนี้โหลดที่ไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูส่งไปให้อ่ะเดี๋ยวครูส่งไปให้โอเคไหม
เย่ เล่นกับมือถือดีกว่าเล่นกับคอมไม่เป็น
อ่ะ เล่นกับมือถือได้นะคะ สามารถเล่นกับมือถือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตได้หมดเลย
หนูใช้ iPad กลุ่มได้ไหมคะ
หนูใช้
อะไรนะ
หนู
คอม
คะ
ใช้ในไลน์กลุ่ม
หนูเล่นคอมไม่เป็น
ได้ไหมคะหนูใช้ในไลน์กลุ่ม
ถือได้ ครูครับเล่นยังไงอ่ะผมไม่เคยเห็น
บาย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 
คุณว่าส่งไปในไลน์กลุ่มค่ะ
อ่าโอเค
เล่นแล้ว
ไปครับ บ๊ายบาย
อ่าโอเคนะคะวัน
จะเล่นแล้ว
อยากเล่นไมค์ค่ะ
นี้นะคะ ก็สนุกพอหอมปากหอมคอโอเคไหมคะ
หนูเคยเล่นเกมโอเค
บายบายค่ะ
ส่งลิงก์เกมไปให้
บายบายตีสวัสดิ์
เอาฟังนะ วันศุกร์หน้าเจอกับครูฟ้านะคะ
คุณเรียนเกมไปให้นะ
วันศุกร์หน้า วันศุกร์หน้าเจอกับครูฟ้าอีกนะคะ ชั่วโมงนี้นะ โอเคไหมคะ แล้วก็ให้น้องนะคะ เตรียมหนังสือนะคะ เล่มสีแดงนี้กับสีขาวนะคะ ของครูฟ้านะคะ ในวันศุกร์หน้า ศุกร์หน้านะ โอเคไหม เราจะเรียนกันทุกวันศุกร์โอเค อ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้ครูฟ้าขอตัวลานักเรียนทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบุยบ๊ายบุย